ค่ะรักครับ รักเด้อ รักสุคนล่ะ สวัสดีทั้ง 400 ท่านด้วยนะครับ ชายแท้บ่นี่โว้ย 120% พุ่น
ทึกแทงครับ
ชายแท้ทั้งแท่งเลย วันที่ 10อาดีใจกับพี่สาวแมนครับเมื่อเช้านี้ไป ร่วมยินดีกับเพื่อนอยู่ สวัสดีน้องอาร์ตสวัสดีครับ ใช่จ้าสวัสดีเต้าดื้อ วันนี้คุณสำหรับหัวใจสีน้ำเงินนะครับขอบคุณมากครับทั้ง611ท่านด้วยนะครับ ใกล้จะเตรียมเลี้ยงหลานแล้วไปน้องอาร์ต ไปเบิ่งบ้านมาแล้วมื้อนี้พื้นที่กว้างขวางได้ประมาณจัก6คนก็บรรจุได้ในบ้านหลังนี้ สวัสดีทั้ง700ท่านด้วยนะครับ หล่อมากทรงนี้ดูดีมากขอบคุณมากครับคิมอาลูกชายก่อย กินฮอดแท้ สวัสดีนะจ๊ะฮอดเฮียนไปเนาะ สาวแตนนี่เนาะ วันที่16ขอไปถ่ายรูปหลังเวทีได้ไหมได้ครับ รอดูแฟน น้องอาร์ตนะครับโอ้ ที่บ่โดนไปยังติแม่ ถ้าแฟนช่วงนี้ เหมือนอันนั้นช่วงนี้เรายัง ตั้งใจ หาเงินก่อน ยังบ่ทันได้ตกลงเรื่องอันนี้เลย อยู่วังน้อยตัวจริงน่ารักครับบ่กล้าไปขอถ่ายรูปโอ้ยมาโลด น้องอาร์ตบ่มาอยู่วงใจเกินร้อยบ่ครับ ไปอยู่ครับ คันมีโอกาสโอเคครับ ขอบคุณมากครับบ๊ายบายบ๊ายบาย